สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาท่องสูตรอินทิเกรตพร้อมกับเขียนสูตรไปด้วยกันทั้งหมด สิบแปด สูตรครับ สูตรที่หนึ่งครับ อินทิเกรตศูนย์ dx เท่ากับ สี่ สูตรที่สอง อินทิเกรต หนึ่ง dx เท่ากับ x บวก c สูตรที่สาม อินทิเกรต du เท่ากับ u บวก c สูตรที่สี่ อินทิเกรต k du เท่ากับ ku บวก c สูตรที่ห้า อินทิเกรต x ยกกำลัง n dx เท่ากับ x ยกกำลัง n บวกหนึ่งส่วนด้วย n บวกหนึ่งบวก c เมื่อ n ไม่เท่ากับลบหนึ่ง สูตรที่หก อินทิเกรต x ยกกำลัง n ลบหนึ่ง dx อินทิเกรตหนึ่งส่วน x dx เท่ากับ ln absolute x บวก c สูตรที่เจ็ด อินทิเกรต e ยกกำลัง x dx เท่ากับ e ยกกำลัง x บวก c แปด sin x dx เท่ากับลบ cos x บวก c สูตรที่เก้า อินทิเกรต cos x dx เท่ากับ sin x บวก c สูตรที่สิบ อินทิเกรต e ยกกำลัง kx dx เท่ากับ e ยกกำลัง kx ส่วน k บวก c สูตรที่สิบเอ็ด อินทิเกรต sin kx dx เท่ากับลบ cos kx ส่วน k บวก c สูตรที่สิบสอง อินทิเกรต cos kx dx เท่ากับ sin kx ส่วน k บวก c สูตรที่สิบสาม a ยกกำลัง x dx เท่ากับ a ยกกำลัง x ส่วน ln a บวก c สูตรที่สิบสี่ d อินทิเกรต dx ส่วน x ยกกำลังสองบวก a ยกกำลังสองเท่ากับหนึ่งส่วน a arc tan x ส่วน a บวก c สูตรที่สิบห้า อินทิเกรต sec ยกกำลังสอง x dx เท่ากับ tan x บวก c สูตรที่สิบหก อินทิเกรต sec x tan x dx เท่ากับ sec x บวก c สูตรที่สิบเจ็ด อินทิเกรต cosec ยกกำลังสอง x dx เท่ากับลบ cos x บวก c สูตรสุดท้ายแล้วครับ สูตรที่สิบแปด อินทิเกรต cosec x cos x dx เท่ากับลบ cos ลบ cosec x บวก c สำหรับวันนี้สูตรทั้งสิบแปดสูตรก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ